ใหม่สุคนธวานับถอยหลังแล้วหลังปล่อยภาพเซ็ตก่อนคลอดลูกคนที่2แม่สวยมาก นับถอยหลังแล้วครับที่จะได้เจอลูกคนที่2อย่างใจจดใจจ่อแล้วสำหรับนักแสดงสาวใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตร ที่ถึงแม้จะอุ้มท้องลูกสาวอยู่ แต่ก็ยังทำหน้าที่ความเป็นแม่อย่างเต็มที่ด้วยการดูแลน้องชิณะด้วยตัวเองแทบจะตลอดเวลา ล่าสุดใหม่สุคนธวาก็ได้เผยภาพเซ็ตก่อนคลอดด้วยการยกครอบครัว ซึ่งมีสามีหนุ่มอย่างดีเจต้น สรพงษ์ จิตต์สุนทร และลูกชายน้องชิณะมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก ดูแล้วอบอุ่นหัวใจมาก โดยทางด้านสาวใหม่สุคนธวานั้นยังได้เขียนข้อความที่บ่งบอกความตื่นเต้นแบบสุดๆไว้ว่า 1 ภาพหลากอารมณ์ ล้านความหมาย แฮชแท็กถ่ายตอนอีก2อาทิตย์คลอด แฮชแท็กลงตอนอีก4วันคลอด แฮชแท็กแม่ลูกสอง